พบกับช่องเอ c น้ำฝนอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้น้ำฝนก็จะมานนำเสนอในเรื่องการใช้โหมดห้ามรบกวนนะคะว่าเราจะใช้ยังไงใช้เวลาไหนนะคะโหมดห้ามรบกวนนี้ที่น้ำฝนใช้นะคะน้ำฝนก็จะใช้ในเวลาที่น้ำฝนอัดคลิปวิดีโอนะคะเพราะว่าไมามของน้ำฝนมันพังค่ะมันเสียงมันท้อน้ำฝนเคยใช้ไมแล้วก็ เสียงมันช็อตน,นะคะนัาฝนก็เลยไม่ใช้สมาร์ทท็อกก็คือพังค่ะสมาร์ทท็อกมันพังแล้วก็นักฝนก็เลยหาวิธีนะคะว่าเราจะอัดคลิปยังไงให้มีเสียงในคลิปวิดีโอแบบเหมือนเราใช้ไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เวลาเราอัดคลิปนักฝนก็จะมีปัญหาในการแบบว่าบางทีเพื่อนก็ส่งไลน์มามันก็ดังติ๊งติ๊งน้อง แล้วก็บางที messenger มันก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นติ๊งติ๊งบางทีมันก็เสียงมันก็จะอยู่ในคลิปของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยแต่ว่ามันก็คือแ็บคล้ายๆว่าเสียงบางทีเราไม่อยากให้เสียงเหล่านี้อยู่ในคลิปวิดีโอของเราอย่างเงี้ยผลก็เลยใช้โหมดลบกวนนะคะเวลาเวลาเราจะใช้โหมดลบกวน หมดห้ามรบกวนนะคะก็คือจะมีอยู่ในโทรศัพท์ของทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะหมดนี้ก็เวลาน้ากดจะอัดคลิปแม่กลดเรจะเปิดห้ามรบกวนอย่างนี้นะคะใน,นกลดหนอยากให้ดูนะนคะคะห้ามรบกวนแล้วก็ให้เราจิ้มไปที่ไปเปิดที่ห้ามรบกวนนะคะเสร็จแล้วเราก็อัดคลิปวิดีโอจนจบแล้วก็ เพื่อนๆก็อย่าลืมปิดโหมดห้ามรบกวนนะคะเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าใครโทรมาหาเราบ้างใครส่งไลน์มาหาเราบ้างใครส่งเมสเสจมาหาเราบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็คือว่าน้าฝนเปิดโหมดห้ามรบกวนเนียนะคะก็คือคุณภาพเสียงก็คือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือใช้ไม์ ประมาณขนาดนั้นนะคะก็เลยใช้ oh, <no. S 1> ใช้ไม้จากโทรศัพท์พมือถือน,นะคะคือไม้จากกล้องวิดีโอของเราโทรศัพท์พของเราแล้วก็เพียงแค่เราเปิดโหมด500วอนเท่านี้นะคะก็คือเสียงไล์เสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เด้ง คนโทรมาเข้าครอบโทรคนโทรเข้ามาติดติดขัดพูดทีก็ลิ้นด้วขออภัยด้วยะคพอดีว่าคิดคอนเทนต์ได้แล้วพูดสดๆเลยอะไรอย่างนี้ค่ะข่าวาพิพาทประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติชมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะจ๊ะใต้คลิปวิดีโอนะจ๊ะแล้วก็ ใครอยากจะให้กำลังใจนัก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊สะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสด,ดีจ๊ะ